สาม เทคนิค ฝึกสมองให้ฉลาดขึ้นทุกวัน ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารถาโถมเข้าใส่เราตลอดเวลา ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ เรียนรู้ และแก้ปัญหาได้อย่างรวดเร็ว คือสิ่งสำคัญที่ช่วยให้เราก้าวทันโลก และประสบความสำเร็จในชีวิต การพัฒนาสมองให้ฉลาดขึ้น จึงไม่ใช่แค่เรื่องของพรสวรรค์ แต่เป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนได้ทุกวัน ด้วยเทคนิคที่เหมาะสม ซึ่งจะเปลี่ยนสมองของเราให้กลายเป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการสร้างสรรค์และเติบโต บทความนี้จะนำเสนอ สาม เทคนิคการฝึกสมองที่ได้รับการพิสูจน์แล้วว่ามีประสิทธิภาพ เพื่อช่วยให้คุณพัฒนาสติปัญญา ความจำ และศักยภาพในการเรียนรู้อย่างไม่รู้จบ หนึ่ง การเรียนรู้สิ่งใหม่ที่ท้าทายและออกจากพื้นที่ปลอดภัย เทคนิคแรกและเป็นหัวใจสำคัญของการพัฒนาสมองคือ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ท้าทาย และพาตัวเองออกจากพื้นที่ปลอดภัย สมองก็เหมือนกล้ามเนื้อ ยิ่งใช้งานมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งแข็งแรงขึ้นเท่านั้น การทำกิจกรรมเดิมๆซ้ำๆทุกวัน แม้จะเชี่ยวชาญ แต่ก็ไม่ได้ช่วยสร้างวงจรประสาทใหม่ๆ หรือเพิ่มประสิทธิภาพในการประมวลผลข้อมูลเท่าที่ควร การเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่ต้องใช้สมองส่วนที่แตกต่างออกไป จึงเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่ง สมองส่วนหน้า ซึ่งมีหน้าที่ในการคิดวิเคราะห์ การวางแผน และการแก้ปัญหา จะถูกกระตุ้นให้ทำงานอย่างเต็มที่ เมื่อคุณเผชิญหน้ากับความท้าทายที่ไม่คุ้นเคย การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ไม่ได้หมายถึงต้องลงเรียนคอร์สที่ซับซ้อนเสมอไป อาจเริ่มต้นจากสิ่งเล็กๆ ใกล้ตัว เช่น การเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ การฝึกเล่นเครื่องดนตรี การหัดวาดรูป การเขียนโค้ดโปรแกรม หรือแม้แต่การทำอาหารที่ต้องใช้ทักษะเฉพาะทาง กิจกรรมเหล่านี้จะบังคับให้สมองต้องสร้างเส้นทางประสาทใหม่ๆ เพื่อประมวลผลข้อมูลที่แตกต่างไปจากเดิม การพยายามทำสิ่งที่ไม่ถนัดในตอนแรก อาจทำให้รู้สึกอึดอัดและท้อแท้ แต่ความรู้สึกนี้เองที่เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าสมองของคุณกำลังทำงานหนัก และเติบโตขึ้นอย่างแท้จริง การเริ่มต้นด้วยความท้าทายที่ไม่มากจนเกินไปจนท้อแท้ และค่อยๆ เพิ่มระดับความยากขึ้นเรื่อยๆ จะช่วยให้สมองพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง และยั่งยืน เมื่อคุณทำสิ่งเหล่านี้เป็นประจำ คุณจะพบว่าตัวเองสามารถเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ได้เร็วขึ้น และมีความยืดหยุ่นทางคิดมากขึ้นอย่างน่าประหลาดใจ นอกจากนี้ การอ่านหนังสือที่หลากหลายประเภท ก็เป็นอีกวิธีที่ทรงพลังในการท้าทายสมอง การอ่านนิยายวิทยาศาสตร์ อาจกระตุ้นจินตนาการ และการคิดเชิงนามธรรม การอ่านหนังสือประวัติศาสตร์ อาจช่วยให้คุณเห็นภาพความเชื่อมโยงของเหตุการณ์ต่างๆ ในอดีต และการอ่านปรัชญาอาจช่วยให้คุณพัฒนาทักษะการคิดวิเคราะห์ และตั้งคำถามอย่างลึกซึ้ง การเปิดรับข้อมูลที่แตกต่าง จะช่วยให้คุณเชื่อมโยงแนวคิดต่างๆ เข้าด้วยกัน สร้างมุมมองที่กว้างขึ้น และเพิ่มศักยภาพในการคิดสร้างสรรค์ สิ่งสำคัญคือ การทำทุกอย่างอย่างมีสมาธิและใส่ใจ ไม่ใช่ทำไปอย่างผ่านๆ เพราะการมีสติอยู่กับสิ่งที่คุณกำลังเรียนรู้ต่างหากล่ะ ที่จะช่วยให้สมองเกิดการพัฒนาอย่างแท้จริง
สอง การฝึกสติและสมาธิเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง ในโลกที่เต็มไปด้วยสิ่งรบกวน ความสามารถในการมีสมาธิและจดจ่อกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งได้นานๆ กลายเป็นทักษะที่ล้ำค่าและหายาก การขาดสมาธิไม่เพียงแต่ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานลดลง แต่ยังส่งผลเสียต่อการเรียนรู้และความจำอีกด้วย ดังนั้น เทคนิคที่สองที่คนฉลาดไม่เคยละเลยคือ การฝึกสติและสมาธิเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานของสมอง ซึ่งเป็นเหมือนการชาร์จพลัง และจัดระเบียบความคิดให้พร้อมสำหรับการทำงานหนัก การฝึกสติ หรือ mindfulness คือการฝึกจิตใจให้อยู่กับปัจจุบันอย่างมีสติ ไม่ตัดสิน และยอมรับสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้นตามความเป็นจริง เทคนิคที่ง่ายที่สุดคือ การทำสมาธิแบบสั้นๆ วันละ ห้าถึงสิบ นาที โดยการนั่งในท่าที่สบาย หลับตาลง และจดจ่ออยู่กับการหายใจเข้าออกอย่างช้าๆ เพียงแค่สังเกตลมหายใจที่เข้าออกผ่านปลายจมูก เมื่อความคิดฟุ้งซ่านหรือเผลอคิดเรื่องอื่นไป ก็ให้ดึงสติกลับมาอยู่กับการหายใจอีกครั้ง การฝึกเช่นนี้เป็นประจำจะช่วยให้สมองส่วนที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมสมาธิ และความจำแข็งแรงขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยลดความเครียดและความวิตกกังวล ทำให้จิตใจสงบ และพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายต่างๆ ได้ดียิ่งขึ้น นอกจากการทำสมาธิแล้ว การฝึกสมาธิยังสามารถทำได้ในชีวิตประจำวัน เช่น การจดจ่อกับการทำงานที่กำลังทำอยู่เพียงอย่างเดียว โดยไม่ทำอย่างอื่นควบคู่ไปด้วยการเรียกว่า single tasking แทนที่จะทำหลายอย่างพร้อมกัน ซึ่งงานวิจัยทางสมองหลายชิ้นได้พิสูจน์แล้วว่า การทำงานแบบ multitasking ไม่ได้ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพ แต่กลับทำให้สมองต้องสลับการทำงานไปมาบ่อยครั้ง ส่งผลให้ประสิทธิภาพลดลง และเกิดความผิดพลาดได้ง่าย การตั้งใจทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งให้เสร็จสิ้นก่อน ที่จะไปเริ่มงานถัดไป จะช่วยให้สมองจดจ่อได้อย่างเต็มที่ และสร้างผลงานที่มีคุณภาพสูงกว่า การฝึกสมาธิอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้คุณสามารถควบคุมความคิดและอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้น ทำให้คุณเป็นนายของจิตใจ ไม่ใช่ทาสของความคิดที่ว้าวุ่น นอกจากนี้ การจดบันทึกความคิด หรือสิ่งที่เรียนรู้ในแต่ละวัน ก็เป็นเทคนิคที่ช่วยจัดระเบียบความคิดได้อย่างยอดเยี่ยมอีกด้วย การเขียนจะช่วยให้คุณเรียบเรียงข้อมูลที่กระจัดกระจายอยู่ในหัวให้เป็นระบบ ทำให้สามารถเชื่อมโยงแนวคิดต่างๆ เข้าด้วยกันได้อย่างชัดเจน และยังช่วยให้คุณได้ทบทวนสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนั้นๆ อย่างมีสติ ทำให้เกิดการเรียนรู้และตกผลึกทางความคิดได้อย่างลึกซึ้งอีกด้วย สาม การให้ความสำคัญกับการพักผ่อนและดูแลร่างกาย หลายคนอาจเข้าใจผิดว่า การทำงานหนักตลอดเวลา หรือการเรียนรู้แบบหามรุ่งหามค่ำจะทำให้ฉลาดขึ้น แต่ในความเป็นจริงแล้ว สมองต้องการการพักผ่อนอย่างเพียงพอ และร่างกายที่แข็งแรงเพื่อทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด หากปราศจากการพักผ่อนที่เหมาะสม สมองจะไม่สามารถฟื้นฟูตัวเอง จัดระเบียบข้อมูล หรือสร้างการเชื่อมต่อระหว่างเซลล์ประสาทใหม่ๆ ได้เลย ดังนั้น เทคนิคที่ สาม จึงเป็นการให้ความสำคัญกับการพักผ่อน และการดูแลสุขภาพอย่างจริงจัง ซึ่งเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาสมองในระยะยาว การนอนหลับที่มีคุณภาพ ถือเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของการพัฒนาสมอง ในระหว่างที่เรานอนหลับ สมองจะทำงานหนักเพื่อจัดเก็บความทรงจำที่ได้รับในระหว่างวัน ประมวลผลข้อมูลที่ซับซ้อน และกำจัดของเสียที่เป็นพิษต่อเซลล์ประสาท หากคุณนอนหลับไม่เพียงพอ สมองจะทำงานได้ไม่เต็มที่ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ ความจำ และการเรียนรู้จะลดลงอย่างเห็นได้ชัด ผู้เชี่ยวชาญแนะนำให้ผู้ใหญ่ควรนอนหลับอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืน และพยายามเข้านอนให้เป็นเวลาเดียวกันทุกวัน เพื่อให้สมองได้ทำงานตามวงจรธรรมชาติอย่างมีประสิทธิภาพ การออกกำลังกายก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ส่งผลดีต่อสมองอย่างมหาศาล การออกกำลังกายช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดไปยังสมอง ทำให้สมองได้รับออกซิเจนและสารอาหารที่จำเป็นอย่างเต็มที่ ซึ่งช่วยให้การทำงานของสมองมีประสิทธิภาพมากขึ้น นอกจากนี้ การออกกำลังกายยังกระตุ้นการหลั่งสารเคมีในสมอง เช่น เอนโดรฟิน และโดปามีน ซึ่งช่วยลดความเครียดและเพิ่มอารมณ์ดี ทำให้จิตใจแจ่มใส และพร้อมที่จะรับมือกับความท้าทายใหม่ๆ ได้ การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เช่น การเดินเร็ว โยคะ หรือการว่ายน้ำเพียงวันละ สามสิบ นาที ก็สามารถสร้างความแตกต่างอย่างเห็นได้ชัดในระยะยาว นอกจากนี้ การรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ ก็มีผลโดยตรงต่อการทำงานของสมองอาหารที่มีไขมันดี เช่น ปลาที่มีไขมันสูง ถั่ว และเมล็ดพืช มีส่วนช่วยในการบำรุงเซลล์สมอง และเพิ่มความจำ รวมถึงอาหารที่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูง เช่น ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ผักใบเขียวเข้ม ก็ช่วยปกป้องเซลล์สมองจากความเสียหาย การดื่มน้ำอย่างเพียงพอก็เป็นสิ่งสำคัญเช่นกัน เพราะน้ำช่วยให้สมองทำงานได้อย่างราบรื่น และมีประสิทธิภาพ การฝึกสมองให้ฉลาดขึ้นทุกวันไม่ใช่เรื่องยาก หรือต้องใช้เงินมากมาย แต่เป็นเรื่องของวินัย และความมุ่งมั่นในการทำสิ่งเล็กๆ น้อยๆ อย่างสม่ำเสมอ หากคุณสามารถนำทั้ง สาม เทคนิคนี้ไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าจะเป็น ท้าทายสมอง ด้วยการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ การฝึกสติและสมาธิเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และการให้ความสำคัญกับการพักผ่อนและดูแลร่างกาย คุณก็จะสามารถปลดล็อกศักยภาพอันไร้ขีดจำกัดของสมอง และกลายเป็นคนที่มีสติปัญญาเฉียบคม เรียนรู้ได้เร็ว และเติบโตได้อย่างไม่หยุดยั้งในทุกมิติของชีวิต จงจำไว้ว่า สมองที่ฉลาดขึ้นไม่ได้เกิดขึ้นในชั่วข้ามคืน แต่เกิดจากการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องในทุกๆวัน
หากคุณชอบบทความดีๆ แบบนี้ หรืออยากให้ทางเราเพิ่มเติมหัวข้อไหนเป็นพิเศษ สามารถพิมพ์คอมเมนต์ใต้วิดีโอได้เลย ที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับช่อง พัฒนาตนเองวันละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ก็สำเร็จได้ เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่จากเรา ที่จะทำให้คุณมีพลัง และสร้างแรงบันดาลใจดีๆ ให้คุณในทุกๆวันสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ